เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีก100 ปี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ครับผมวันนี้เรามาพบกันเนื่องในโอกาสพิเศษนะครับ เรามีความยินดีที่จะแจ้งให้ทราบว่า เครื่องตรวจจับโลหะแบรนด์นกตามาโคนะครับของตุรกีนะครับจะเข้ามาเป็นหนึ่งในสายผลิตภัณฑ์ของพวกเรานะฮะสำหรับแบรนด์นี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นหูนะครับเดี๋ยวอาจารย์ Papa นะครับช่วยเล่าเกี่ยวกับนกตามาโคให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมได้ฮะแต่จริงๆผมก็เชื่อว่าหลายคนนี่น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันบ้างพอสมควรนะฮะ แต่ว่านกตามาโครเนี่ยที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบเนี่ย แบรนด์นี้นะฮะแต่เดิมแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นบริษัทเดียวนะครับแยกออกเป็น2บริษัทด้วยกันนะครับซึ่งทั้ง2บริษัทเนี่ยมีจุดต้นกำเนิดมาที่เดียวกันนั่นคือเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีนะครับซึ่งอยู่ในแวดวงนี้มาสักประมาณ10 กว่าปีแล้วฮะเกือบจะ20 ปีได้ละจุดกำเนิดจริงๆของนกตาแมคโครเนี่ยเริ่มต้นช่วงปีประมาณปี 2001 นะครับถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ดำเนินธุรกิจมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนในปี 2014 ครับที่นกตาตัดสินใจควบรวมเอาแมคโครเข้าไปไว้เป็นบริษัทเดียวนะครับแต่ว่าในช่วงแรกของการควบรวมเนี่ยทั้ง2บริษัทก็ยังทำผลิตภัณฑ์ใครผลิตภัณฑ์มันอยู่ดีนะฮะแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยช่วงปี 2018 นะโดยความพยายาม ประมาณ 4 ปีด้วยกันนะครับที่พยายามจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ภายใต้บริษัทเดียวนั่นก็คือนกตาแมคโครที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับในปี 2018 ในที่สุดก็ทำสำเร็จนะครับแล้วก็ เป็นสายผลิตภัณฑ์ที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นั่นก็คือ Amphibio นะครับ Simplex แล้วก็นกตา Paldive นั่นเองครับมีสายผลิตภัณฑ์บางตัวที่ยังคงอยู่แล้วก็ถูกยกเลิกไปก็มีนะครับที่เรายังเห็นยังคงอยู่ที่ มีผลิตภัณฑ์ที่ยังวนเวียนอยู่ก่อนที่จะถูกยกเลิกอย่างเช่น Cruiser นะครับ Impact นะครับแล้วก็ Razor ที่ยังมีจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันในเมืองไทยเองก็มีผู้ใช้ อยู่บ้างพอสมควรนะครับ ส่วนสายผลิตภัณฑ์ที่ถูกยกเลิกไปแล้วก็อย่างเช่น Velox นะครับแล้วก็พวกบรรดา Force ต่างๆนั่นเองครับนี่แหละครับนี่ก็คือที่มาของบริษัท นกตาแมคโครประเทศตุรกีครับ
จริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าแบรนด์นี้นะครับไม่ใช่แบรนด์ใหม่ของไทยนะครับมีการนำเข้ามาจำหน่ายประมาณ2ปีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ที่เราเพิ่งนำเข้ามาจำหน่ายนะครับเพราะว่ามีเสียงเรียกร้องจากเพื่อนๆพี่ๆในวงการเครื่องตรวจจับโลหะนะครับที่ชื่นชอบ เครื่องตรวจจับโลหะค่ายนี้นะครับเป็นแฟนของนกตามาโคฮะอยากได้ ทีมงานที่ปรึกษานะครับการใช้ผลิตภัณฑ์ที่รู้จริงรู้ถ่องแท้นะครับแล้วก็บริการหลังการขายตามมาตรฐานของร้านไทยสปายแล้วก็ Papa Detector นะครับ ถ้า ใครอยู่ในแวดวงเครื่องตรวจจับโลหะมาสักพักนะครับก็จะรู้สโลแกนของร้านแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องมีปัญหานะครับเรามีอะไรเนี่ยเราพยายามแก้ให้ทันภายใน24ชั่วโมงนะครับหรือถ้าไม่มีอะไรหรือเป็นรุ่นเก่าๆเราก็จะพยายามทุกวิถีทางนะครับเพื่อ ส่งเครื่องคืนลูกค้าให้เร็วที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ
แม้กระทั่งตอนที่เราคุยกับนกตาแมคโครนะครับ
ใช่ครับสิ่งแรกที่เราขอคือเราขออะไหล่ ทุกรุ่นนะครับเราขออะไหล่สำรองทุกรุ่นแล้วก็วิธีซ่อมบำรุงนะครับเขาก็ จัดให้เราตามคำขอนะฮะ นอกจากการจำหน่ายเครื่องในประเทศไทยนะครับเรายังได้รับมอบหมายให้ นำผลิตภัณฑ์ของนกตามาโคนะครับกระจายสู่ประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศนะครับอาจารย์
ใช่ครับผมก็หลังจากที่เรานอกเรื่องมาพอสมควรนะฮะ <laughs> วันนี้เราก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ ของนกตาแมคโครตัวแรกกันนั่นก็คือ Simplex และ
ซิมเพกหูฟังไร้สายครับผม
นั่นเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะครับก็เดี๋ยวผมจะมอบหน้าที่ให้คุณโฮมนะครับได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าตัว Simplex นี้สักเล็กน้อยนะครับผมคุณโฮมครับเชิญครับ
ตามผมมาเลยครับ
ไปกันเลย
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีก100 ปี
ทาดา
ครับผมรุ่นนี้นะครับเขาจะมี2รุ่นนะครับเป็น Simplex กล่องรูปลักษณ์ภายนอกตัวเครื่องเหมือนกันหมดนะครับบางคนเรียก Simplex กับ Simplex Plus หรือ Simplex บวกนะครับ แ
จริงๆแล้ว
ต่ผมคิดว่ามันทำให้สับสนนะครับเพราะมันมีบวกทุกกล่องอยู่แล้วนะฮะจริงๆเป็น
ใช่ฮะ
Simplex กับ Simplex หูฟังไร้สายนะครับ
ใช่ครับ
เจ้าตัว Simplex เนี่ยราคา 10,000 บาทนะครับถ้าเราไปเพิ่มหูฟังบลูทูธไร้สายนะฮะตัวนี้ฮะ หูฟังบลูทูธไร้สายก็จะเป็น
12,000 บาท
12,000 บาทครับผมเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับ Q นะครับรวมถึงสเปคก็ใกล้เคียงกับ Q30 ด้วยเช่นกันนะฮะมาดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับจะตัว body นะครับจะเป็นสีดำตลอดทั้งตัวนะฮะ นี่ฮะดูที่ด้ามนะครับผมเป็นด้ามแบบยืดหดได้ เก็บสบายมากนะครับน้ำหนักตัวก็ตามมาตรฐานนะครับอยู่ที่ 1.3 กิโลการออกแบบด้ามนะครับเขาจะเป็นด้ามตรงนะครับด้ามตรงเนี่ยจะเป็นลักษณะของเครื่องตรวจจับโลหะรุ่นใหม่ๆนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเป็นด้ามปืนนะฮะซึ่งด้ามตรงเนี่ยก็จะสะดวกกว่านะครับ ตัวเครื่องกันน้ำนะครับลึกได้ถึง3เมตรนะฮะที่มาตรฐานการกันน้ำ IP68 นะครับอาจารย์
ครับผม เดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ IP rating นะครับเพราะว่าเราจะสังเกตว่าที่หน้ากล่องเนี่ยบางเครื่อง IP68 เหมือนกันแต่ว่าบางเครื่องอย่างเช่นตัว Simplex นะฮะถ้าสังเกตที่หน้ากล่องดีๆเนี่ยมันจะเขียนว่า3เมตรนะครับ บางเครื่องนะฮะอย่างบน Amphibio จะเขียนว่า5เมตรถามว่าทำไมถึงไม่เหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย IP68 เนี่ยเป็นตัวเลขมาตรฐาน เขาเรียกว่า Ingress Protection Standard นะครับ Rating ที่ถูกกำหนดโดยองค์การมาตรฐานสากลนะครับ เพื่อบอกให้รู้ว่าเครื่องตัวนี้มีความสามารถในการทนทานในการลงน้ำแค่ไหน โดยที่ IP68 เนี่ยสามารถลงน้ำได้ลึกสุดถึง 5 เมตรนะครับ แต่ว่านะครับระยะเวลาจำกัดแค่ประมาณไม่เกิน
ครับ
5 นาทีเท่านั้นเองที่ความลึกระดับนั้น
ครับ ครับ
ส่วนที่ความลึกระดับ 3 เมตรเนี่ยไม่ควรจะเกิน 30 นาทีต่อเนื่องนะครับแต่โดยมาตรฐานทั่วไปแล้วที่
ครับ
บรรดาโรงงานแนะนำนะครับ มักจะบอกกันว่าที่ 1.5 เมตร ไม่ควรเกิน 30 นาทีต่อเนื่องครับ ต้องขึ้นมาพักเพื่อปรับแรงดันก่อนที่ลงน้ำใช้งานครั้งต่อไปครับ โอเคฮะคุณโฮม
มาต่อกันที่จานค้นหานะครับ จะเห็นได้ว่าค่อนข้างรูปทรงค่อนข้างคุ้นตานะครับเพราะมันเป็นแบบ จาน Double D นะครับ ซึ่งหลายๆค่ายก็จะใช้จานรูปทรงนี้นะครับ ก็คือมันมีตัว D ซ้อนกัน 2 ตัวนะครับ เขาจะเรียกว่าจาน Double D นะครับ ขนาด 11 นิ้ว ก็เท่ากับ Q เหมือนกันฮะ ด้านหลังคอนโซลนะครับก็จะมีไฟฉายนะครับ ส่วนสิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือปุ่มด้านหน้านะฮะ มันจะมีไฟด้วยนะครับ ก็ถูกใจสายนักล่าเดินเครื่องกลางคืนนะครับผมส่วนแหล่งพลังงานนะครับ
กลางคืน
เราไม่ต้องไป วุ่นวายกับการซื้อถ่านมาใส่นะครับ เพราะตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ชาร์จแบตในตัวนะครับ ความจุก็ใช้ได้เลย 2,300 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับ ใช้งานต่อเนื่องประมาณ 10-12 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ลักษณะการใช้งานนะครับ ต่อไปมาดูกันที่การเชื่อมต่อหูฟังนะครับ เขาจะต้องทำผ่านอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งแปลงจาก 8 pin นะครับ ไปเป็น Audio Socket นะครับ
ซึ่งอยู่ในตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องเอาสายของมันเสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เอาหูฟังมาต่อ
ครับผม
ครับ
ครับ ส่วนการชาร์จนะครับ ก็ต้องใช้สายชาร์จ USB นะครับ แปลงไปเป็น 8 pin เช่นกันนะครับ
ได้ครับ แต่ก่อนที่เราจะปิดคลิป เดี๋ยวผมขอเสริมเล็กน้อยครับคุณโฮม
ครับ
อุปกรณ์มาตรฐานที่มีมาให้ในกล่อง เขามีหูฟังให้ไหมครับ
ตัวนี้จะไม่มีหูฟังนะครับผม
อ๋อ แล้วก็ไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จแถมมาให้นะครับ
ครับ
ก็ปกติแล้วเราจะใช้อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จโทรศัพท์ที่เชื่อว่า ทุกท่านน่าจะมีติดบ้านกันอยู่แล้วนะครับ 5 โวลต์ 2 แอมป์
ครับ
ครับ สามารถใช้ได้ด้วยกันหมดแล้วส่วนที่เหลือก็จะเห็นก็จะมีประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ในกล่องยังไง เดี๋ยวให้คุณโฮมขึ้นภาพ อุปกรณ์ในกล่องให้ที
ครับ
นะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวมาเจอกับผมในคลิปหน้าในเรื่องของการใช้งานสเปคภายในแล้วก็การตั้งค่านะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รับทราบเด็กดื้อ โทรไปทีไรเธอไม่รับไม่พูดจา มาเร็วๆสิมารีบมารับซะโดย